สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หมอการนะคะ หมอยาสมุนไพรไทยนะคะ วันนี้หมอการก็จะมาบอกเล่านะคะ เกี่ยวกับสรรพคุณของผักหวานค่ะ ตัวที่หมอการถือนี่จะเป็นผักหวานบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นผักหวานบ้านนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมีลักษณะเป็นใบนะคะ ใบเขาก็จะเป็นสลับซ้ายขวานะคะ สลับซ้ายขวาแบบนี้นะคะ นี่ใบของเขานะคะ จะเป็นผักหวานบ้านนะคะ ผักหวานมีสองชนิดค่ะ คือผักหวานป่าและผักหวานบ้านนะคะ ผักหวานบ้านลักษณะนะคะ เป็น เป็นไม้ยืนต้นขนาดย่อมค่ะ รากนะคะ สรรพคุณ สรรพคุณของรากเขานะคะ รสเย็นค่ะ รสเย็น สรรพคุณแก้ไข้ตัวร้อนนะคะ แล้วก็ถอนพิษไข้นะคะ แก้ไข้กลับนะคะ แก้ไข้กลับเนาะ ผักหวานบ้านคือตัวนี้นะคะ แล้วก็ผักหวานป่านะคะ ผักหวานป่าเป็นไม้ยืนต้นขนาดย่อมเหมือนกันค่ะ รากนะคะ รสเย็น สรรพคุณแก้ไข้ดีพิการนะคะ แก้ไข้เสื่อม เสื่อมมัวนะคะ แก้ไข้ แก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะ แล้วก็แก้ กระสับกระส่ายนะคะ แล้วก็อยู่ในจุลจุลพิกัดนะคะ ต่างกันที่ถิ่นเกิดนะคะ คือผักหวานบ้านและผักหวานป่าค่ะ ถ้าผักหวานป่านะคะ ทางภาคอีสานนะคะ เขาก็จะไปเก็บตามเขานะคะ ตามภูเขานะคะ แถวบ้านต่างจังหวัดเนาะ แถวภาคอีสานที่บ้านหมอการอยู่นะคะ เมื่อสมัยก่อนค่ะ แต่สมัยปัจจุบันนี้นะคะ เอ่อ คนทั่วไปนะคะ เขาก็จะเอามาปลูกตามสวน ตามไร่ ตามนานะคะ แล้วก็มันจะสะดวกในการที่เราจะเก็บมาทำประกอบอาหารนะคะ เพื่อนๆ เขาก็จะเก็บเอาเม็ดมันมาเพาะนะคะ แล้วก็เอามาปลูก แล้ว แล้วก็เอามาปลูก แล้วก็ ปลูกไว้ ไว้ทำอาหารนะคะ มันจะสะดวก ไม่ต้องไปขึ้นหาบนเขาบนภูเหมือนสมัยก่อนเนาะ ตอนสมัยที่หมอการยังเด็กอยู่นะคะ หมอการเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะ ก็จะนั่นค่ะ ประมาณเดือนกุมภามีนานะคะ ที่มีจักจั่นร้องอะค่ะ เนาะ แล้วก็มดแดงนะคะ มดแดงไปเก็บผักหวาน แล้วก็ไปแหย่ไข่มดแดงเนาะ แล้วก็จะเอามาแกงผักหวาน แล้วก็ใส่ไข่มดแดงนะคะเพื่อนๆเนาะ เพราะว่า คนต่างจังหวัดเนาะ ก็จะไปหาอาหารที่อยู่บนเขานะคะ บนเขาบน ชายป่าในป่านะคะมาประกอบเป็นอาหารเนาะทางต่างจังหวัดเรา แต่อันนี้ ที่หมอการถือนี้เป็นผักหวานบ้านนะคะเพื่อนๆหมอการก็จะปลูกใส่ตะกร้าไว้หน้าบ้านค่ะ เวลา นั้นหมอการก็จะเอามาลวกหรือว่าเอามานึ่งใส่ปลานะคะนี่ค่ะมาลวกจิ้มน้ำพริกค่ะก็จะสะดวกในการที่เราจะไปเก็บมาประกอบอาหารเนาะ จะสะดวกสบายค่ะเพื่อนๆ ทีนี้หมอการก็ เก็บมาใหม่ๆนะคะวันนี้วันนี้หมอการก็จะ บอกเล่านะคะเกี่ยวกับสมสมุนไพรนะคะผักหวานป่าและบ้านนะคะจุลพิกัดต่างกันที่ถิ่นเกิดคือป่าและบ้านนะคะเวลาเราสอบแพทย์แผนไทยเนาะเภสัชแผนไทยค่ะเวลาเราตอบในข้อสอบนะคะเพื่อนๆแล้วก็อยู่ในยาสามัญประจำบ้านด้วยค่ะอยู่ในยาสามัญประจำบ้านก็มีนะคะมีผักหวานมีส่วนผสมเดี๋ยววันหลังนะคะหมอการก็จะนำเสนอนะคะเกี่ยวกับยาสามัญประจำบ้านให้เพื่อนๆได้รับฟังนะคะวันนี้ก็หมอการก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกด subscribe ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดเป็นกำลังใจให้หมอการด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ทุกคนนะคะ ช่วย ส่งกำลังใจนะคะไปให้บุคลากรการแพทย์เนาะตอนนี้ก็คือโรคระบาดของเราคือโรคโควิดนะคะโควิด สิบเก้า นี้เนาะมันก็แพร่เชื้อกระจายไปนะคะขอให้ทุกคนนะคะ อยู่รอดปลอดภัยกินร้อนช้อนกลางนะคะไปไหนก็อย่าลืมพกแอลกอฮอล์แล้วก็พกแมสไปด้วยนะคะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะจากใจหมอการนะคะขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองทุกๆคนอยู่รอดปลอดภัยห่างไกลจากโรคโควิดค่ะขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ